ด้วยว่าที่พระอาจารย์ทำความตั้งใจของพระอาจารย์เนี่ยแผ่ออกไปทั่วเลยนะ
อืม อือฮึ
คนถึงมากันแล้วสี่ห้าปีสามารถจะสร้างได้ขนาดนี้
อืม นั่นนะ
ก็แล้วก็ไม่ธรรมดาแล้วด้วยฝีมือช่างเพราะบางคนเนี่ย
แต
โดยช่างปก่ติเนี่ยถ้าเก่งช่างไม้ก็เป็นช่างไม้ไปเลยช่างปูนก็เป็นช่างปูนไปเลยที่พระอาจารย์รู้ทั้งไม้ทั้งปูนเลย
อือฮึ ใช่ แต่ก็ แต่ก็คืออารมณ์ศิลปิน
อาจารย์จบม หก หรือจบช่างนะ
จบแค่มหกแล้วก็บวชเณรเลย คือถามว่าการจะเป็นพระหนุ่มให้รอดพระหนุ่มขึ้นมาได้เนี่ย
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าโยมก็เคยเป็นคนหนุ่ม
ครับ
ใช่ไหม พวกโยมก็เคย เคยเป็นคนหนุ่ม ลองถามใจตัวเองสิว่ายากหรือเปล่า ที่จะตัดออกจากกิเลสกาม
อันนี้ อ๋อ
ฮะ ยากไหม
ไม่เขาว่าไม่ไม่ตัดเนี่ยครับยอมยอมตายยอมตายด้วยกิเลสไปเลย
เออ นะ ใช่ ใช่แล้วลองคิดว่าไอ้อาจารย์เนี่ยพยายามอธิษฐานตัวมันตั้งแต่ตอนที่เป็นพระ คือถ้าวันหนึ่งวันใดอาจารย์ตบัดสัตว์ที่ตัวเองอธิษฐานไว้ ก็ถือว่าว่าไม่ใช่อาจารย์